ลมให้ดู โอ้ นะครับเกือบบินได้แล้ว <laughs> เกือบบินได้แล้วครับแรงมาก นะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่หนองบัวลำพูนะครับมา ปรับปรุงระบบ ไฟฟ้าพัดลมนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนจาก มอเตอร์ AC เป็น DC นะครับเป็น ระบบ 24 โวลต์ 500 วัตต์นะครับเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ
ลุงเปียกใส่ ลุงมันลุงกองซอยมีติดแอร์
โรงหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ
ตั้งกองซอย
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เราใช้พัดลม DC นะครับเปลี่ยนจาก AC เป็น DC นะครับ ใช้บัตเลต500 วัตต์นะครับปรับความเร็วได้ ตามต้องการนะครับ แต่เร็วสุดๆก็แรงเลยครับ กินไฟน้อยนะครับ DC to DC วัดกระแสให้ดูนะครับ เปิดเต็มที่นะครับกิน 20 แอมป์ แต่พ่อบอกว่าไม่ต้องเร็วขนาดนี้นะครับ เบาหน่อยเบาหน่อย เขาบอกใช้อยู่ประมาณ นี้ก็พอแล้วนะครับ พัดลมดูดอากาศใหญ่ อันนี้ก็กินประมาณ 5-6 แอมป์นะครับที่ 25 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ มี2ตัว นะครับ2ตัวประหยัดไฟ ปรับความเร็วรอบได้ตามต้องการนะครับ 5-6 แอมป์ก็พอนะครับ
ตามมีผู้อยากเฮ็ดเองเดี๋ยวติดต่อมา
ครับ <laughs> อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับมี2ตัว อันนี้เปิดอยู่ 4 แอมป์นะครับก็กำลังดี เปิดได้เต็มที่เหมือนกัน ก็ ตอนนี้เปิดเต็มที่กิน 12 แอมป์นะครับ นะครับกำลังดีอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับกำลังดี 5 แอมป์ 6 แอมป์นะครับนี่ กำลังดีนะครับลมแรง เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ ทำโรงเรือนต้องการระบายความร้อน ต้องการระบายอากาศด้วยพัดลมขนาดใหญ่ 90 เซนนะครับ ตัวนี้ ใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ประหยัดไฟแล้วก็ ทนทานแน่นอนครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ โรงหม่อนของพ่อโรงไหมครับ ขนาดใหญ่เลย ติดพัดลมขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้เราทดอัตราทดประมาณ3ต่อ1นะครับ ที่ ตัวนี้ 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ4ต่อ1นะครับ ประมาณ4ต่อ1นะครับ เปิดช้าได้ นะ อากาศร้อนก็เปิดเร็วได้นะครับ เกือบบินได้แล้วครับ เกือบบินได้แล้ว สั่งเลยตามใจนะครับ แต่ที่ใช้งานกันจริงก็อยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ก็ที่ 25 โวลต์ก็ประมาณ 125 วัตต์นะครับ ประหยัดไฟ แบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยนะครับ มีระบบแผงชาร์จด้วยโซล่าเซลล์นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า โรง เลี้ยงไหมของพ่อ
ไม้อันนี้มัน
ใช่ครับพ่อ
ที่ร่างมันแต่ว่าร่างหลอดมันบ่สมบูรณ์มันสุกกว่าหมู่ มันสิใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่าซุมนี้นี่ร่าง
อันนี้รุ่นมูป่ะครับเนี่ย
แม่นตกตัวมันบ่สมบูรณ์
ไม่สม
500ต่อ500ถึง600กิโลอันจังสิได้กิโลหนึ่ง
โอ้500เพิ่งห้อยตัว จังได้โลหนึ่ง
คันฟักใหญ่500คันตอนฟักน้อยประมาณ600
อ๋อ 600ครับ ก็ให้ความรู้ ไหม เป็นระบบ IoT นะครับ สั่งงานด้วย ระบบการจัดการ นะครับ ตัวนี้เป็น control charge นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 100 แอมป์นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับ ก็ต่อไฟเรียบร้อยนะครับ ต่อแบบ ใช้งานนะครับ ไม่เน้นโชว์ แต่เน้นใช้งานนะครับ นะ กินไฟน้อยนะครับ ตัวนี้ชาร์จอยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ พอชาร์จมาปุ๊บนะครับ เนี่ย ตอนนี้กระแสชาร์จมานะครับ นะครับ ชาร์จมาเข้านี่ แผงมาเข้านี่ ชาร์จมาเข้านี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์กินไปชุดนี้นะครับนี่ตอนนี้เราใช้แผงอยู่2แผงนะครับ นะครับ ตอนนี้ชาร์จลงแบตอย่างเดียวเพราะว่าเราปิดมอเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ชาร์จลงแบตอย่างเดียวอยู่ที่ 7 แอมป์นะครับ นี่คลิปที่แบตให้ดูครับ 7 แอมป์ 8 7 แอมป์นะครับ อันนี้คือ เราไม่ได้เปิดไปที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไม่กินไฟ นะครับ มอเตอร์ไม่กินไฟ เข้าแบตเตอรี่อยู่ 7 แอมป์นะครับ พอเราเปิดมอเตอร์ปั๊บ เปิดมอเตอร์ 1 ตัว มอเตอร์ทำงานแล้วครับ เปิดมอเตอร์ 1 ตัว มอเตอร์กินไฟอยู่ 5 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ นะโดนดึงไป 1 แอมป์นะครับ โดนดึงไป 1 แอมป์ พอเราเปิด 2 ตัว เปิด 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 กินไป 5.2 ตัวที่ 2 กินไป 5.0 ทั้งหมด 10 แอมป์นะครับ ดึงไฟจากแบตแค่ 2 แอมป์นะครับเห็นไหมครับ แสดงว่าที่เหลือก็คือดึงจากนี่ไป นะครับ ดึงไป 7 แอมป์นะครับ รวมเป็น 10 แอมป์ก็แสดงว่า 10 แอมป์ที่ใช้นี่จากตัวกล่องไป 7 แอมป์แล้วก็ที่เหลือก็คือแบตช่วยไปอีก 3 แอมป์นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ปิดมอเตอร์ปุ๊บไฟก็จะลงแบตนะครับ นี่เป็นข้อดีของการต่อแบบนี้นะครับ พัดลมที่ใช้ก็เพื่อ ดูดเอาอากาศนะครับ ผ่านความชื้นที่ ลงอยู่ที่แผง cooling ตัวนี้นะครับ แผง evap ตัวนี้ก็จะดูดอากาศที่ร้อนนะครับ ผ่านแผงที่มีน้ำนะครับอยู่ในระหว่างแผงนะครับ อุณหภูมิก็จะถูกปรับลงแล้วก็โดยความชื้นนะครับ เข้าไปในห้อง แล้วก็พัดลมก็จะดูดออกนะครับนี่ตัวนี้เป็นระบบ evap นะครับของโรงเรือน นะครับโรงเรือนของเลี้ยงไหมนะครับ ให้ปรับอุณหภูมิให้กับไหมนะครับ ตัวนี้ ที่ใช้พัดลมนะครับ